พอได้เห็นแบบ น้องที่ต้นทางบอกว่าพี่นำลูกมาด้วยเลยเตรียมขนมมาให้ค่ะ
ขอบคุณครับผม
น้องกี่เดือนแล้วคะ
2 ขวบเอ้ยขวบหนึ่งครับขวบหนึ่ง1 เดือนครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะลูก
นะครับ
โอ้ยหลับปุ๋ยเลยอันนี้ซื้อนม S26 ให้ค่ะ
ครับ
สำหรับน้องขวบหนึ่งขึ้นไป
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้พาน้องขับทั้งวันเลยไหมคะ
ไม่ครับแค่ช่วงเช้าครับเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงแล้วก่อนเที่ยงเข้าบ้านแล้วครับ
อ๋อเอาไปให้คุณแม่ใช่ไหมคะ
เลี้ยงเองครับแม่ทำงานครับ
เดี๋ยว อ๋อ
ครับผม ผมขอ
ค่อยๆขับนะคะ
ครับผม
เป็นเรื่องราวดีๆที่เห็นแล้วใจฟูนะครับคุณผู้ชมครับสังคมเราน่าจะมีคนแบบนี้เยอะๆนะครับพี่ไรเดอร์ท่านนี้ครับเมื่อสักครู่นี้ทุกคนได้เห็นคลิปไปแล้วเรียกได้ว่าเป็นไรเดอร์พ่อลูกอ่อนก็ว่าได้ครับกระเตงลูกน้อยมาส่งของให้ลูกค้าก็คือเอาลูกมาทำงานด้วยนั่นแหละสุดท้ายนะครับเรื่องราวเป็นเรื่องราวที่ดีมากครับไม่คิดว่าลูกค้าที่ตัวเองเอาของมาส่งเนี่ยจะทำสิ่งนี้ให้ประทับใจชาวเน็ตทั้งโซเชียลเป็นอย่างมาก ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งครับก็โพสต์คลิปเป็นคลิปที่ทำให้คนในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับน้ำตาคลอในความมีน้ำใจ พี่ไรเดอร์ท่านนี้เป็นพ่อลูกอ่อนครับนำลูกน้อยเนี่ยมาทำงานด้วยหลังจากที่คุณแม่เนี่ยก็ต้องไปทำงานเหมือนกันจำเป็นจะต้องนำลูกเนี่ยออกมาส่งของให้กับลูกค้ากลายเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วโอ้โหประทับใจนะครับโดยคนที่เขานำคลิปมาโพสต์เขาบอกครับว่าตราบใดที่ยังมีลมหายใจสู้กันต่อไปนะคะ #ทีมแม่ลูกอ่อน ซึ่งจากคลิปเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าคุณพ่อไรเดอร์ใช้เป้อุ้มเด็กสะพายอยู่ด้านหน้าขณะที่ลูกน้อยเนี่ยหลับปุ๋ยเลยไม่งอแงสักนิดพร้อมกับอธิบายนะครับว่าน้องที่ทำงานเนี่ยส่งเอกสารมาให้บอกว่าพี่ไรเดอร์เนี่ยพาลูกมาด้วย และด้วยความที่ตัวเองก็เป็นแม่เลี้ยงเป็นแม่มีลูกเหมือนกันจึงเตรียมขนมกับนมไว้ให้ ก่อนจะยื่นให้ทางไรเดอร์ก็ยกมือไหว้ขอบคุณครับ
พอได้เห็นแบบ น้องที่ต้นทางบอกว่าพี่นำลูกมาด้วยเลยเตรียมขนมมาให้ค่ะ
ขอบคุณครับผม
น้องกี่เดือนแล้วคะ
2 ขวบเอ้ยขวบหนึ่งครับขวบหนึ่ง1 เดือนครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปนะลูก
นะครับ
โอ้ยหลับปุ๋ยเลยอันนี้ซื้อนม S26 ให้ค่ะ
ครับ
สำหรับน้องขวบหนึ่งขึ้นไป
ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้พาน้องขับทั้งวันเลยไหมคะ
ไม่ครับแค่ช่วงเช้าครับเดี๋ยวเที่ยงเที่ยงแล้วก่อนเที่ยงเข้าบ้านแล้วครับ
อ๋อเอาไปให้คุณแม่ใช่ไหมคะ
เลี้ยงเองครับแม่ทำงานครับ
เดี๋ยว อ๋อ
ครับผม ผมขอ
ค่อยๆขับนะคะ
ครับผม
โอ้ยหลับไปเลยลูก
ผมขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ นี่นะคะ
นะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขับรถดีๆนะคะ
ครับผม
สุดยอดมากนะครับนับถือหัวใจพี่เขาแล้วก็ชอบนับในความมีน้ำใจมาก หลังจากนั้นในคลิปเราจะเห็นว่าคนเจ้าของคลิปเนี่ยยังเข้าไปจับมือเด็กน้อยนะครับแล้วก็ถามว่าน้องเนี่ยกี่ขวบแล้วคุณพ่อก็ตอบว่า หนูน้อยเนี่ย1 ขวบ 1 เดือน มาทำงานกับพ่อแค่ตอนเช้าครับแล้วก็ไม่ได้วิ่งงานทั้งวันด้วยเพราะช่วงเที่ยงเนี่ยก็กลับเข้าบ้าน คุณพ่อเลี้ยงลูกเองครับเพราะภรรยาเนี่ยต้องทำงานก่อนที่ผู้โพสต์จะให้กำลังใจและบอกว่าให้ขับรถกลับบ้านอย่างปลอดภัย เป็นหนึ่งเรื่องที่น่าชื่นชมนะครับผู้ชมสังคมเราเนี่ยก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแบบนี้เนี่ยนะครับคือน้ำใจของคนไทยที่แท้จริงครับ